อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดบ้านเนินปอครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่ อ่าเจ้าที่มาเก็บหลักฐานอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นทาง เจ้าที่อบจเนาะ ได้ทำการรื้อเก็บซากชิ้นส่วนอาคารต่างๆนะเพื่อเอาไปเก็บในที่อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ เสาที่เราเห็นนะฮะนี่ฮะ ก็จะเป็น ขนาดไม่ใหญ่แต่ มีจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะแถวละเจ็ดนะครับ มีนะก็เป็นอาคารไม่ใหญ่นะ มีเจ็ดแสเจ็ดแถวนะครับมีทั้งหมดสิบสี่ต้นนะครับ นะครับนี่ฮะจะมีลวดมีเหล็ก มีสิบสี่ต้นนะครับ แต่ด้วย กำลัง ลมนะ พายุนะครับที่พัดเราจะเห็นได้ว่านะครับ ด้านนู้นนะ อาคารเรือนนะครับอาคารเรียนนะครับ ที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะ หลังคาหลังคาก็จะโดนพายุถล่มเหมือนกันนะครับหลังคานี่ไม่มีเลย นะฮะตอนนี้บางส่วนเนาะ นะครับหลังคาได้ปลิวแล้วก็รามไปถึงที่วัดด้วยนะครับที่วัดด้านนู้นก็จะหายไปทั้งแถบเลย นะฮะนี่คือผลพวงของพายุ นะฮะ ถือว่าเป็นพื้นที่ ประสบเหตุวาตภัยครั้งนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นอาคารอเนกประสงค์เนาะ เพิงนะตรงข้างล่างก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์ นะครับซึ่งนักเรียนนักศึกษานะครับที่นี่เนาะ ได้มาซ้อมฟุตบอลนะครับที่นี่นะครับแล้วก็ ทำให้อ่าหลังจากซ้อมฟุตบอลนะครับก็มีลมพายุพัดมา เด็กๆก็ วิ่งมาหลบใต้อาคารนะครับซ้อมฟุตบอลที่สนามเนี่ยครับแล้วก็มาหลบที่ใต้อาคาร ทำให้ เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะ นี่ฮะ ลูกฟุตบอลนะครับที่เด็กๆเอามาซ้อมนะยังอยู่นะครับ ลูกฟุตบอลนะครับ รองเท้าอย่างนี้ฮะ แล้วก็บริเวณนี้ยังพบเจอรอยเลือดเนาะ นี่ฮะ เป็นรอยเลือดนะฮะ ที่น่าจะโดนเสาทับนะ ตรงบริเวณนี้นะโดนเสาทับโดนเหล็กทับนะ ก็มีการตัดแยกชิ้นส่วนออกไปแล้วนะครับซึ่ง นะ นี่ครับ นี่คือรองเท้าของเด็กๆนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นเนาะ ญาติพี่น้องนะครับมาอัญเชิญบอกกล่าวดวงวิญญาณนะครับ ให้ ลูกๆหลานๆกลับบ้านนะ ยังมีรองเท้ายังมี ฟุตบอลนะครับ แล้วก็รองเท้าฟุตบอลอยู่ที่นี่อยู่นะฮะ นี่ฮะ ล้มนะล้มมาได้ไงนะถือว่าแน่นหนานะครับผมมองว่าตั้งเจ็ด ตั้งเจ็ดสิบสี่เสานะถือว่าแน่นหนานะ นะแต่ก็ทนแรงลมไม่ได้นะครับ ทำให้อาคารแห่งนี้ล้มทับลงมานะทับนักเรียนและก็ครูนะครับแล้วก็ผู้ปกครอง นะยังมีรอยเลือดยังมีรองเท้าอยู่ครับทุกคนเห็นแล้วก็ถือว่าหดหู่ใจพอสมควรเนาะ เป็นเครื่องตัดถ่างนะครับ เจ้าที่ก็ทยอยนำ เก็บชิ้นส่วนเหล็กต่างๆนะครับ เนี่ยใช้รถเครนนะครับ ทำการรื้ออาคารเนาะ ก็เห็นร่องรอยนะครับ ของความสูญเสียที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งหมดเจ็ดชีวิตนะครับได้ จบชีวิตลงที่นี่นะ นี่ฮะ แต่นี่ก็ยังเป็นเสื้อผ้าเด็กๆนักเรียนยังยังอยู่ที่นี่เลยนะฮะ เสื้อผ้านะ เป็นชุดกีฬายังอยู่ที่นี่อยู่นะฮะ เพราะว่าวันที่เกิดเหตุมีการซ้อมนะกีฬากัน นะครับ เห็นไหมฮะอันนั้นคือกุฏิพระนะครับเพราะว่าโรงเรียนนะครับจะติดกับวัดนะด้านกุฏิ ของวัดนี่ก็ หลังคาฝั่งนั้นหายไปทั้งแถบเลยนะ หายไปทั้งแถบเลย นะ หายไปทั้งแถบเลยแล้วก็อาคารเรียนแล้วก็ด้านนู้นก็เป็น บ้านพักของชาวบ้านเนาะก็โดนเหมือนกันนะฮะ หลังคาจะหายไปแถบนึง นะ บริเวณเท่าที่มองดู นะแถวนี้ทั้งแถวเลยฮะ เราจะเห็นหลังคาเนาะ หายไปบางส่วนสังกะสีหายไปบางส่วน นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศวันนี้นะครับลงพื้นที่จริงนะครับยังไงก็ เห็นแล้วก็โอ้นะหลายคนไม่คาดคิดนะหลายคน คิดว่าไม่น่าเกิดนะแต่วันนี้นะ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับนะ เราก็ ต้องเยียวยากันต่อไป แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้ที่สูญเสียเนาะ นี่ฮะอันนี้เป็นโรงอาหาร เราจะเห็นหลังคาเนี่ยนะฮะหายไปบางส่วน บ้านพักครูนะ อาคารเรียนต่างๆนะครับ ก็ได้รับผลกระทบนะจากพายุครั้งนี้นะฮะ รายงานสดจากพื้นที่จริงครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์บรรณาสตอรี่ครับ